โภคและการบริการปรับราคาเพิ่มขึ้นด้วย เพื่อลดผลกระทบด้านเศรษฐกิจจากการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศ ขณะที่ประเทศไทยกำลังเร่งเดินหน้าการลงทุนเพื่อให้ด้านพลังงานในระยะยาว รัฐบาลจึงมอบหมายกระทรวงพลังงานเร่งจัดหาพลังงานทางเลือกอื่นที่ใช้แทนพลังงานเชิงพาณิชย์ ได้เป็นผู้นำในการปิดไฟช่วยชาติ การลดการใช้พลังงานนั้น ให้มุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างของรัฐทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมมือร่วมใจ ลดการใช้พลังงานมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน และนำไปสู่การขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่าอย่างยั่งยืน
56 จากสถานการณ์มหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยก็จะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นอีก เพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีเสร็จได้รับทราบและก็เข้าใจถึงมาตรการการลดใช้พลังงาน 2556 เพื่อให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวสำนักงาน
ในวันนี้ ตามมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมเมื่ออย่างพลังงาน ซึ่งเป็นหนึ่งในกรอบการประเมินผลการปฏิบัติราชการ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือยานพาหนะใหม่ มา เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างและแบบอย่างจะปรับปรุงและลดใช้พลังงาน โดยมีมาตรการต่างที่ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการสัมมนาโครงการ
ครับตรงนี้นะครับ
แล้วก็ลดมาอีก2ชั่วโมงจนไม่เหลืออะไรแล้ว คือเรามาตรการในการประหยัดเปิดเฉพาะช่วงบ่าย2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงนะคะแต่บางทีร้อนมากๆหน่วยงานที่กพร.คัดเลือกนะคะจริงๆแล้วหน่วยงานเราเยอะกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้นะคะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับบางท่านแต่ว่าบางท่านของจังหวัดในปีนี้นะคะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยก็ต้องใช้รถนะคะอันนี้ก็จะมีเหตุผลในการที่เราจะประเทศนะคะของจังหวัดลำปางเนี่ยได้อยู่ที่อันดับ 14 ในการลดใช้พลังงานซึ่งลงมาจนถึงหัวหน้าส่วนราชการลงมาถึง เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ร่วมกันทำมาตรการขึ้นมานะคะเวลาเราประชุมหัวหน้าส่วนเนี่ยเวลาเราจะประกาศเล็กๆน้อยๆที่อาจจะมองข้ามนะคะแต่ว่า อุ้ย ตะลึงนิ่งเงียบ
พลังงานนะครับสถานการณ์พลังงานในปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็ยังมีใช้อยู่ในประเทศไทยหมดทันในรุ่นเราแน่นอน เราไม่เคยนึกหรอกครับ ไม่ฟุ่มเฟือยอย่างแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะครับ ผมออกตัวนิดนึงนะครับนี่นะครับขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวดูสไลด์ได้เลยนะครับเริ่มต้นได้ นะครับ เดี๋ยวก่อนถึงความเป็นมานี่ผมเท้าความนิดหนึ่งก่อนว่าทำไมถึงเกิดมีเรือแล่นไปบนอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ส่งคลื่นนะครับ ลงไปสำรวจในท้องทะเลนะครับ ก็จะส่งกระแสคลื่นตอบรับกลับมาว่าจุดตรงนี้เนี่ยนะครับ มีปริมาณก๊าซธรรมชาตินะครับรอนะครับคณะรัฐมนตรีแล้วก็ กระทรวงพลังงานเลยเห็นแล้วว่า จากที่ผมเห็นนะครับ มีพวกเราบางคนนะครับ ใส่เสื้อโครงการนี้มานะครับ ตัวชี้วัดก็กลับมานะครับ กลับมาเมื่อปี 55 ขึ้นมา เพื่อใช้ทดแทนพลังงานหลักนะครับ มีกำหนดว่าเป้าหมายว่า